อะไรนะแก นี่เพื่อนฉันบอกเลยอาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งไปสั่งของมาตัวหนึ่งคือแบบว่าน่าใช้มากถ้าห้องแกมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นนะฉันบอกเลยว่าใช้ตัวนี้ไปจะช่วยเรื่องปรับกลิ่นหอมในห้องของแกด้วยฉันนะห้องมันอับใช่ปะแล้วฉันไปอ่านมาเจอว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าห้องเราอับฮวงจุ้ยมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะทำให้เราการเงินติดขัดแล้วเงินไม่อยากเข้ามาอยู่กับเราอะแกแล้วฉันมีความเชื่อหนักมากอะเพื่อนฉันก็เลยแบบว่าเฮ้ยไปสั่งตัวนี้มาบอกเลยแกมันน่าใช้มากเดี๋ยวฉันให้แกดู นี่เพื่อน เทียนมงคลมั่งคั่งไว้แก คือแบบแกดูสิเฮ้ยคือแค่กล่องมันคือแบบหรูมากฉันเกิดมาฉันเพิ่งเคยแบบเจอเทียนที่ใหญ่ขนาดนี้แกเดี๋ยวฉันแกะก่อนนะแป๊บนึง เขามีหลายกลิ่นวันเนี้ยฉันสั่งกลิ่นอะไรมาวะฉันจำไม่ได้แกฉันดูก่อน เฮ้ยคือใหญ่มากกลิ่นอะไรอะ กลิ่นความน่าเชื่อถือความโด่งดังพอดีฉันขายของออนไลน์อยู่แล้วแกฉันก็ไปซื้อกลิ่นนี้มาเนาะเพราะว่าเวลาไลฟ์สดเขาบอกให้จุดแล้วจุดตอนที่เราไลฟ์สดนะมันจะทำให้ไลฟ์ของเราอะเสริมพลังในเรื่องของความน่าเชื่อถือโด่งดังเราไลฟ์สดไปอะจะดึงดูดลูกค้าดึงดูดนะผู้คนมากมายมาสนับสนุนเราในไลฟ์สดเฮ้ยแกมันดีมากตื่นเต้นนะเพื่อนดูสิที่สำคัญนะ ฉันไปเจอมาเขาบอกว่าเนี่ยมีเกลือหิมาลายันช่วยฟอกอากาศได้ดีมากเลยที่สำคัญมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาแกเพราะว่าทำมาจากพวกธรรมชาติล้วนๆแล้วก็มีหินมงคลนะเพื่อนนี่ มีหินมงคลแกเห็นปะ มีหินมงคลมีไม้มงคลคือเลิศมากอะทุกอย่างที่เป็นของมงคลอยู่ในนี้แก และเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นเทียนที่ว่าจุดไปใช่ปะจะช่วยปรับอากาศในห้องเพิ่มความหอมให้กับห้องของเราดังนั้นมันจะช่วยปรับฮวงจุ้ยนะในห้องของเราอัตโนมัติเลยดังนั้นแกถ้าแกการเงินติดขัดอยู่นะแกลองสังเกตดูว่าห้องของแกมันอาจจะแบบเฮ้ยมันอับมันชื้นหรือเปล่านะเอาตัวนี้ไปปรับฮวงจุ้ยการตีเงินเข้าเงินไหลเข้าแกแบบง่ายมากเพื่อน กลิ่นนี้นะเว้ยมันมีหลายกลิ่น6กลิ่น แกสนใจกลิ่นไหนเดี๋ยวฉันแบบเปิดให้ดูฉันมีเฟซแม่ค้าเดี๋ยวฉันเปิดให้ดูนะมันมีประมาณ6กลิ่นเพื่อน คือเลิศอะเนี่ยแค่เปิดมาคือแบบหอมมากแกใช้ได้นานมากอะฉันรู้สึกว่ามันเป็นเทียนที่ใหญ่เทียนที่คุ้มมากสามารถเอาไปแบบทำบุญถวายพระได้นะช่วยทำให้แบบหลวงพ่อที่วัดเนาะมีสุขภาพดีด้วยแกคือดีอะดีเลิศบางคนเขาเป็นภูมิแพ้บอกจุดตัวนี้ไปอาการภูมิแพ้มันแบบทุเลาลงมันดีขึ้นนะแกคือเลิศอะเลิศอะแกต้องมีนะเพื่อนของมันต้องมีอะ ใช่ได้ ตอนนี้นะคะครูพินกำลังเข้าร่วมแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบคลิปนี้หรือว่าสนใจสินค้าสามารถสอบถามครูพินได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครูพินฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าขั้นตอนการนะคะดับเทียนง่ายมากเลยค่ะไม่ต้องใช้ปากเป่านะคะทุกคนลืมบอกแค่เอาฝามาครอบเทียนก็จะดับอัตโนมัติจ้า เรียบร้อย ปิ๊ง